สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆครับผม จะทอดแหนมกินกับข้าวนะครับ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ ไฟเบาๆครับผม ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ พอแหนมนี่ เราทอดแล้วทิ้งเลยครับน้ำมัน ก่อนทอดเราก็จะทำการเอาไม้ เสียบลูกชิ้นนะครับ จิ้มๆสักหน่อยครับผมกันแตกนะครับ อ่าน้ำมันร้อนแล้วครับผมเราก็ใส่แหนมลงไปนะครับ ทอดไฟเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงครับผม เดี๋ยวมันจะ ไหม้ก่อนสุกนะครับ ก่อนลงนี่ก็ต้องเอาน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะครับผม อ่าลองกลับดูครับผม เห็นไหมครับ ถ้าน้ำมันไฟพอดีครับผม จะไม่ติดกระทะนะครับ อันนี้ก็กลับก่อน รอบแรกครับผม เมนูง่ายๆครับผม กับข้าวบ้านๆกับลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ แต่รับรองอร่อยครับผม อ้าวกลับอีกอีกรอบครับผม อ่าเริ่มเหลืองแล้ว นี่ครับ เอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลม จิ้มก่อนนะครับ มันจะ ช่วยไม่ให้แตกและก็ไม่ติดกระทะครับผม น้ำมันนี่เราต้องทอดแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าแหนมนี่เป็นของหมักดองครับผม ทอดแล้วก็ต้องทิ้งเลยครับผม เหมือนกับพวกปลาส้มหมูส้มนะครับ น้ำมันใสๆนี่ถ้าเรา เอามาทอดปุ๊บนี่ครับ เป็นสภาพอย่างนี้ครับ น้ำมันจะดำทันที ติดขอบกระทะนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ แก่พี่ๆน้องๆนะครับ เล็กๆน้อยๆครับผม บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ นี่ครับ ไม่มีการแตก ตัวออกจากกันเลยนะครับ ขนาดคนแรงๆครับผม ใช้ได้เลยครับสูตรนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็อร่อยครับผม ว้าวสีสันเริ่มมาแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมตักขึ้นเลยครับผมเห็นไหมครับของหมักของดองนี่ครับ พวกแหนมพวกอะไรนี่ครับอย่าใช้น้ำมันซ้ำนะครับเห็นไหมครับเขาจะติดขอบกระทะอย่างนี้ครับผม นี่แต่สีสันนะครับทอดออกมาแล้วจะสวยงามอย่างนี้ครับผม โอ้โห น่ากินมากๆครับผม เสร็จแล้วครับผม ตบกระเทียมบูๆนะครับใส่ลงไปสักหน่อยเจียว เจียวให้เหลืองสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับกับกับการทอด แหนมหรือว่าทอดปลาส้มหรือว่า อะไรที่ ทำมาแล้วต้องใช้น้ำมันทีเดียวแล้วทิ้งครับผม ทุกคนอาจจะรู้ดีนะครับแต่ลุงแอ๊กก็นำเสนอให้ดูสักหน่อยครับผม ที่ติดขอบกระทะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ อ่าเจียวกระเทียมลงไปครับผม อ่ากระเทียมเหลืองแล้วแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปครับผม อ่าแหนมมันก็ขาดไม่ได้นะครับเนาะพริกกระเทียม ไว้กัด กัดแก้มครับผม กินกับข้าวก็อร่อยกับแก้มก็อย่างดีครับผม ตอนนี้ตูดกระทะเหนียวหนึบแล้วครับผมอย่าไปคนนะครับเดี๋ยวมันจะติด ตะหลิวขึ้นมานะครับล้างยากครับผม อ่าได้แล้วครับผม ตูดกระทะอาจจะดูไม่ดีครับผมแต่ว่าเราทอดออกมาแล้ว มันก็จะสีสวยแบบนี้แหละครับ โอ้โห แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมแหนมทอด กับข้าว ของลุงแอ๊กวันนี้นะครับง่ายๆครับผมสไตล์บ้านๆครับผมไม่มีอะไรมากมาย เป็นไงครับสีสันน่าทานนะครับ เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ กัดพริกเม็ดแอมครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเช่นเคยครับผมลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับกระทืบไลค์กระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมไม่มีอะไรมากมาย อ่าทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับใครนึกเมนูไม่ออกก็มาบ้านลุงแอ๊กนะครับเมนูง่ายๆครับผมหลากหลายเมนูครับผม มารับชมได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ